โอเคทุกคนตอนนี้นะสองพ่อลูกนะครับ จอมคีบตุ๊กตาเนี่ย เขากำลังเครียดเลย เพราะเขาเนี่ยคีบไม่ได้ เขาคีบไม่ได้ไง เราก็รออ่ะเพราะเราเรียนรู้จากพี่ชาร์ปแล้วว่าเดี๋ยวเขาเหรียญเขาหมดอ่ะเราก็เสียบเลยพี่ชาร์ป
เราเป็นนิสัยอย่างนี้เหรอนะเราน่ะ
ฮะ ก็ผมก็เรียนมาจากคุณนะ ตอนนี้เราอาจจะได้ยินจากเสียงเรานะเพราะเราอยู่แอบถ่ายเขาอยู่ ที่จริงเราอยู่ไกลจากเขานะพี่ชาร์ปลองซูมออกมาดูดิ นี่เห็นไหม เห็นไหมไกลนะไอ้นี่มันคือตู้อะไรพี่ชาร์ป
สวิตแลนด์
ตู้ตักสวีทแลนด์รุ่น3นะของแมมโก้เลยนะเป็นตู้ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะตู้นี้นี่น่าสนใจมากก็คือของข้างในนะพี่ชาร์ปเนาะของข้างในเป็นอะไร
สกุชชี่ ตุ๊กตาสกุชชี่
นี่ แบบนี้ นี่สำคัญคือนี่มัน slow มากพี่ชาร์ปดู แล้วมันหอมมากด้วยตอนนี้มันเดินคู่กันอยู่เดี๋ยวพี่วาฬจะต้องจัดแน่นอนเดี๋ยวรอให้สองพ่อลูกเงินหมดก่อนพี่วาฬแลกเงินก่อนนี่เรามี100นะ เราไปแลกก่อน เกมเนี้ยหยอด1เหรียญได้2ครั้งนะตอนนี้พ่อลูกน่าจะเงินหมดละ ไปเว้ยไป ไปเร็ว พ่อลูกเงินหมดแล้วทุกคน เฮ้ยเล่นไงวะ
มันตักเพชรไง
ลืมแล้วอะ
หนึ่งก็ตักลงสองก็ปล่อยไง
อ๋อโอเค
จื๊ด หืมหืมหืมมองอะไรไอ้บ่อยฮะ
ไม่มีอะไรให้ตักเลยมีตัวให้ตักไหมเนี่ย เจอละเจอละ พอตังค์หมดก็เป็นอย่างเงี้ยดูดิเนี่ย เราห้อยเนี่ย เป็นสายเสียบอ่ะดีนะ ดูไว้
ดูไว้ ว้า วายวายโอ้ดี
คุณให้ผมรีบนะผมก็หล่น
อะไรเนี่ย <laughs> ตักอะไรพี่วาน
เร่งทำไม
อ้าว เอาก็เห็นเดี๋ยวพี่วาฬหลับไงช่วงนี้นอนน้อยไงกลัวพี่วาฬหลับ
มือเราลั่นเลยเราหล่น
อุ้ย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 
เอาตัวนี้
อุ้ยมาแล้ว จืดไปซะแล้ว อะไรพี่วาฬเกาหัวทำไมคันเหรอ
เริ่มรู้แล้วทำไมสองพ่อลูกถึงตั้งหมดอ่ะ ใช่ไหม
นี่แหละสายเสี่ยง ต้องรับความเสี่ยงต่อไป อะไร อะไร ตักอะไร
มาลองเนี่ย
ฮะ
มารับความเสี่ยงต่อเลยก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไม
รอ
เร็วๆดิ
รออยู่
เร็วๆ
รอ
อ่ะที่เวลาผมเร่ง
ทำไมผมไม่สนใจหรอกผมก็รอ
ยังไง
จึ๊ดจึ๊ด
<laughs>
เฮ้ย
สายเสียบในตำนานเหรอ
เสียตำนาน มา มาเอาสิยัง
มาเลยมา
ไม่เลิกเหยียบอีกนะเราน่ะ
เดี๋ยว
ยังอีกยังอ่ะ
อะไร
ฮะเมื่อกี้เหยียบเท้าผมเมื่อกี้
ไม่ได้เหยียบ
แหม จะไม่ได้เลยใช่ไหม
10 บาทได้2 ครั้งนะพี่ชาร์ปเออ
เอาเหรอ โอ้ ทำไมอ่ะ
ดูละทำไมพ่อลูกถึงหมดตูดอ่ะ
อ๋อรู้แล้วละ
ฮะ
เข้าใจแล้ว
คุณเข้าใจแล้วเหรอ
เข้าใจแล้ว
มันไม่มีทางที่จะไหลลงได้เลยเพราะว่า
มันไหลออกอ่ะ
มันไหลออก คือมันกิ้งลงอ่ะ
ก็มันกลมไง
มันคือตัวกลมไง
อ่ะเปล่านะเปล่านะ
เราต้องเอาคู่นี้ให้ได้นะ
คู่นี้ เรายังตักยังไม่ได้ตัวเลยนะ
เดี๋ยว เอาสักตัวสิ
หลบกลางหมดเลยอ่ะ
ตักว่ายากแล้ว โอ้โห งามไส้
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
อย่างนี้จะทำยังไง
นั่นไง
เรียบร้อยเลย พี่ชาร์ปสรุปตู้ตัก เล็กเรานี่จะสำเร็จไหม โอ้โห
แน่นตึกเลย เนี่ยเอาเลนผมหยอดแล้วหมันไส้
ใช้เหรียญตัวเองนะทุกคน
เองแล้วหมันไส้ จืด จืด <laughs> อะไรอ่ะ
บางครั้งนะครับตู้ที่เหมือนจะหมูแต่ไม่หมูนะครับทุกคน
ตึ๊บ มันไส้
เป็นไงฮะ เป็นไงฮะความรู้สึกไง
นะ เริ่มร้อนแล้วแอร์ก็เย็นนะ
ตอนนี้เริ่มไปเล่นเองแล้วใช่ไหม
เริ่มเล่นเองละไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาละครับทุกคน ไม่รู้จะทำยังไงครับมันกิ้งออกตลอดอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องรอจังหวะให้มันปล่อยลง
ไม่มีทางอ่ะที่ มันสามารถที่จะตั้งได้
เฮ้ยต้องเฉียวๆ
อ่ะดูเฮ้ยมาเห็นไหม
อ๊บ อะไร
ยาก
นิดนึงนิดนึง ไม่ขึ้น เดี๋ยว ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นโอ้ยไม่ขึ้น
โมโหเหรอ
<laughs> ทำนิ่งๆเลย
ทำไมสรุปไปมาผมคุณเล่นรัวเลยวะ
อันนี้เริ่มอารมณ์ส่วนตัวแล้วพี่ชาเริ่มมีอารมณ์
ไม่ไปมาแย่งผมเล่นได้ไงมันแค้นส่วนตัวจริงหัวร้อนจริง เสียดิกเตอร์แล้ว
โอ้โหไหลหลุด
เอาโอเคเหลือสุดท้ายไปเอาตู้อื่นเถอะเอาอีกไม่เอาตู้อื่นด้วย
ไม่เอา
เป็นอะไรกับตู้นี้เนี่ยฮะ
เอาบอกว่ามันสวยไหมเหรอหอมด้วยเอาให้ได้ดิ
หอม มาหมดแล้วด้วยตังหมดแล้วด้วย100เมื่อกี้ โอ้ นี่ขนาดนะครับหนึ่งครั้งนะครับตักได้2 ทีนะครับ
โอ้ย
เอาละครับเหรียญสุดท้ายครับทีสุดท้ายครับ
โอ้
ทุกวิถีทางแล้ว
เฮ้ย ไป
อ่ะโอเคพี่ชับ
โอเค
ไม่รอดนะ
ไม่น่ารอด
เฟล
เฟล
มันไหลออกหมดฉะนั้นเนี่ยเลือกเอานะตัวกลมยาก
ยาก
รอเล่นตัวที่มันเป็นตัวอื่นดีกว่า
ได้ตัวนอนๆอะไรกันนะ
ให้เขาเปลี่ยนตุ๊กตาก่อนเนาะ ถือว่าก็พ่ายแพ้นะอันนี้อารมณ์ส่วนตัวเลยโดนส่วนตัวแล้ว
โอเคครับ
โอเคครับไปนะ
เสียใจ แต่ก็ดีใจที่ไม่ใช่ตังตัวเอง <laughs> มาแล้ว
ใช่ชั่วจริงๆ